สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Madam Head Mushroom อ่าคุณแอนจอยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วสองเอ้ยน้องถ้ามาลุ่มดงผักโขมผักโขมฝรั่งผักแถมทะเลเพราะว่าเขาอยู่ข้างทะเล คุณทำอะไรคะ
อุ้ยคุณคุณเอ็นจอยกำลังกำลังล้าวจ้ะ
คุณคุณล้าทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยเหรอคะ
ค่ะล้าวทุกอย่างที่ขวางหน้าตั้งชื่อให้แล้วก็เก็บให้แฟนนี่เลยจ้ะคุณพี่น้อง
ให้ไป ไปพี่น้องเราต้องรีบไปเก็บเดี๋ยวไม่ทันเขาเขาล้าวเอาล้าวเอาเราจะไปล้าวตามเขา
ล้าวเอาอันนี้ไม่เก็บ
ไป เอาเอามามามาเอ้ยเอาจังใดกะเอา เอาไงเอากันเอ้ยเอ้ย
ยอดผักกวางตุ้ง
อุ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะ นี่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 
เสียงอันนี้เด็ดอันนี้
ไปไปไปมามามาเด็ดแข่งกับคุณเอ็นจอย มาเอาเอ้ยก็เอ้ยละเอามื้อนี้
เอารถเอารถมา
อย่าเสียให้น้องนั่งไห้เด้ พอสิถามว่าน้องเป็นหยังล่ะเอ้ยล่าวหลายกว่าน้องพอสิว่าละ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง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 งามคักงามเนี่ย มื้อนี้เก็บเอาทั้งโตทั้งทั้งทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะจ๊ะ
บ้านพ่อแม่พี่น้องพอเอิดพออยากพ่อแม่พี่น้องเลย
มาเอาไปกินเนี่ยมีแต่แนวสิกิน
ถ้าก็แม่งมีพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ต้องญาติจ้ะ
อันนี้ห้อยนี่สงสัยห้อยเอื้อยข่อยแล้วมาเก็บ
ปลานี่จะแม่งมีกับปลาหลายจะประกมไม่ได้บอกให้
เว
วาย้
ย เว้าคักแท้เนาะเอื้อยข่อยก็ได้
นี่
เว้าให้น้องออนซอนผู้ใดเพิ่น เฮ้ยเฮ้ย อันสิเว้าขึ้น มามาเล่ากันต่อพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ยอันโตผู้แล้วนี่ก็งามคักเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าโตผู้เนี่ยตัวเมียกรอบกว่าเนาะ ตัวเมียแล้วกรอบกว่าจ้ะ มาเด้อมาเก็บอันนี้กับน้ำสองพี่น้อง สองพี่น้องสองนามสกุลจ้า
มันราคา บอกกัน มันแตกมันมวนมันแตก น้อง
มาเก็บมาตั้งซื้อแล้วก็เก็บกินแล้วฟาดเรียบ
ตั้งชื่อให้เราก็ฟาดเรียบ เป็นปีนคักหลาย มันงามได้
พูดน่ะเบิ่งผู้ลังคน
ได้ลองกินได้
กลมกลืนไปกับอันนั้นเลยกับดงผักโหมเลย กลมกลืนมากจ้ะ
เก็บมื้อนี้เก็บทั้งโตผู้โตแม่ผสมผสานกันไป
เก็บเบิด เราสิ
แฟนบัดนี้
เราสิเสียใจเก็บจนแปลน
ใจเก็บเป็นแฟน ของแซ่บๆไปเก็บไปแจกกันกินพวกเราแล้วเฮ้ย
หวายผักปลอดสารพิษ
เฮ้ย
เอาไปสู่กันกิน
ดูกันกินของที่จากธรรมชาติของจ้า
มีประโยชน์
ของญาติ ว่าสิอด พักอดหยากินพ่อแม่พี่น้องเลย พักกันได้บ่หูก็ตั้งซื้อแล้วก็เก็บ
พี่น้อง <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฟาดเรียบอีก
วนไปวนมาก็ตั้งซื้อให้
ตั้งซื้อให้ผัก
ตั้งซื้อให้พักกระดูกฟาด
ตั้งซื้อแล้วก็เก็บกิน ก็สิมีเท่านั้นตัว คนเฮาก็ได้ เว้าซื่อๆเด้อดงนี่อุ้ยสิได้มาเก็บอีกหลายอยู่เด้อนี่ เบี้ยน้อยๆเพิ่นน่ะพี่น้อง แม่น เก็บกันอยู่นี่ล่ะสองคน พาพ่อแม่พี่น้องเด็ดผักจนมือเขียวไปนี่ล่ะเอ้า พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าห่วย เด็ดผักซุมือมือเขียวเบิด <laughs> โอ้ยออกมาถึงหากถึงโคนเพิ่นพี่น้องเล่มเอาก่อน อัน เก็บล่อเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บผักล่อเห็ดไปก่อนนะจ๊ะ ทุกคน นี่เพิ่นก็ลักษณะเพิ่นก็คล้ายๆผักโหมบ้านเฮาล่ะจ้ะก็สิตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าความจริงแล้วเพิ่นมีชื่อของฝรั่งแล้วก็มีในหนังสือเด้อจ้ะเด้ออันนี้เขาเจ้าเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นว่าผักขมผักขมป่าแต่ว่าแปลกเพิ่นมาเกิดอยู่ทะเล แพทกับพี่จอยก็เลยเอิ้นผักขมฝรั่งทะเล <laughs> แล้วก็แปลกแห้งอันอันที่เพิ่นอยู่อันที่เพิ่นอยู่ในป่า แล้วพันบ่กรอบตัวนี้พันกรอบพี่น้องจ๋างงไหมล่ะจ๊ะ งง
แซ่บคักกว่า
เออกรอบแซ่บค่ะกลัว งงคือกันจ้ะพี่น้องอย่าว่าแต่พี่น้องแพทก็งง ว่าปีที่แล้วเก็บกินอยู่เนาะมันเราบ่เก็บตัวที่เพิ่นอยู่ในป่าน่ะ ทงไห้ทงหน้านะ แล้วผันบ่กรอบ ตัวนี้แล้วผันกรอบ
ก็แปลกอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ทางทะเลอยู่ตอนน้ำหนาน้ำทะเลนี่ก็กรอบ แปลก
อืม โอ้ยพุ่นนะ โตผูแล้วก็งามคักเนาะ
แซ่บ
งามค่ะ
ยอดดี มันฟังก่อน
หลงไหลในความงามของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะบ่แม่นหญ้าบังบ่
เบิ่งหญ้าไปก่อน
<laughs>
เบิ่งหญ้าแน่เบิ่งผักโหมแน่พ่อแม่พี่น้อง
อันไอ้ หน่อไม้หน่อไม้เพิ่นบังหน่อไม้ปลอม เราก็อยากแสดงคักหน่อไม้ก็ได้ให้เราแสดงนำเนี่ย แล้วสิว่าโอ้ยจะแม่นเพิ่นพากันเออพากันหาวแต่ผัก ให้คอยแสดงนำเนี่ยแล้วก็สี่เกเดกาดาขึ้นมา แพทกับพี่จอยก็จัดให้เราแสดงนำ แสดงนำกันเพิ่นก็อยากออกกล้องพี่น้องเอ้ยให้เราออกนำเนี่ย อืม อย่าแย่งกันได้ทุกคน นี่มึงยอดอุ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิดเมือง มึงโตผู้เพิ่นพี่น้อง
ไป ผมบ้านเฮา
มือแรงนี่ละนางสิต้มจืดเลย
ตกไปจัดไปจัดไปจัด
ต้มจืดเลย แต่ว่าโตผู้สิบ่เน้นหลายสิเน้นโตเมีย เพราะว่าโตผู้เนี่ยเฮาบ่เคยลองแต่ว่าฮู้แล้วว่าเพิ่นกินได้ บัดลองมันสิติดใจเพิ่นสิว่าล่ะเฮาไปเก็บโตผู้กัน <laughs> เพิ่นสิว่า
เออ เวลาแล้วเขาบอกเอาตัวไม่เอาตัว
ลาเฮาบ่เอาแล้วโตเมียเฮาสิเอาแต่โตผู้ว่าติ
ละ
ติดใจตัวผู้เขาสิว่า ติดใจตัวผู้ ลืมตัวเมียซ้ำ โอ้ยจะแม่นงามคักพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อน โอ้ยมีความสุขหลาย ผู้ลังคนเฮ้ยจะแม่นเพิ่นคัก พี่นะ งามคักงามเนี่ย
คือเจดูเก็บอันไหนก่อน
แม่น
จะแม่นโคตรโคตร สะอ่อน
ฟังเสียงเพิ่นก็หูแล้วว่าเพิ่นกรอบ
ผักกวางตุ้งกับผักกวางตุ้งก็ยังกะ
ผักกวางตุ้งเนี่ยมีรสชาติเหม็นหืนอยู่นะ
แม่น
ตัวนี้บ่มีนะ
อันนี้บ่มีเลยอันนี้นะโอ้
ผักกวางตุ้งมันก็มีรสชาติเหม็นหืนคือกันกับมันแนวเพิ่นอยู่ในตระกูลผักกาดเนาะมันก็คือผักบ้านเฮาหั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ แต่ต้นนี้พันบ่ บ่เลยพี่น้อง
อันนี้บ่มีรสขึ้นรสหยังเลยกินแบบลื่นลงคออย่างเดียว
กลืนเลือดเลยจ้ะ
หลายกินเลยบ่ได้ยำเลยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เอาเล่นแบบกินบุกเลย
กลืนเลือดกลืนเลือดเลยให้เบิ่งเอานี่เด้อ คุณนะ สุดยอดความงาม
โอ้ยตัวแม่ หาเรื่องตัวแม่ โอ้มันนั่งอยู่กับสามสามพี่น้องเด้
ปะปะไปเบิ่งกันเอื้อยเอ้ย
เออจะเป็นไหนครับ
เก็บซ่ากันไปนี่ล่ะ
ค่อยๆยับค่อยๆค่ะค่อยๆ
อืม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นี่ งามสุดยอดเลย ผักหยังออกมาให้เก็บกับ เบิ่งไปเด้อพี่น้องเอ้ยสรรหาผักเก็บแต่ว่าอันนี้รับประกันว่าความแซ่บนะจ๊ะแซ่บจริงๆจ้ะ แซ่บมึงอุ้ยตะกาผู้ลังคนใจมันงาม เพิ่นแยกชนิดอีกต่างหากนะ แล้วเลิศเลิกค่ะ คุณเรา <laughs>
ปลานี่สิได้กินโดนหลายอยู่นี่
แมน
แม่นงามคักหลาย จะออดตอนจ้า
โตเขียวแท้เฮา บ่กลัวเลยโตเขียว กินเข้าไปหลายๆแซ่บ คนมากินผักอยู่แต่เก่า เป็นคนมากินผักอยู่แต่เก่าเข้าทางแล้ว แพทกับพี่จอยเป็นคนมากินผักคักเลยพี่น้อง งามสุดยอดพุ่นนะเรืออีกแล้ว แม่นเรือลำหมู่บ้านนะบ่คือสิบ่แม่นดอกมั้ง
ว่าอย่างก็ดูแท้
บ่แม่นบ่แม่นเราคือ
แล้ว
เราคือสิบ่แล่นเร็วปานนั้นดอกเอ้ยเอ้ย
ว่านี่มีมีรถเฮลิคอปเตอร์กับดักเด้อ
แม่น
เฮลิคอปเตอร์ทหาร
เอาติ
แม่น
ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยปีหน้านี่ข่อยสิมาจัดเจ้าคักๆเบิ่งนอแล้วนี่นี่ อุ้ย
หนอใหญ่ๆเด้อหน่อ
ปาดหนออ้วนหนอใหญ่มากเลย อืม ยินเสียงบ่พี่น้องเสียงความกรอบ ยินเสียงความกรอบของเขาไหม กรอบคัก แล้วก็ฟัง เดี๋ยวสิเด็ด เดี๋ยวสิเด็ดเสียงโตเมียให้ฟังเด้อ ฟังเด้อ คุณ กรอบถ้าฟังโตผู้เด้อ เอาก็กรอบคือกันล่ะเว้าบาปเล่า
กรอบคือกันนั่นล่ะ
กรอบกรอบเว้ยเว้าบาปเพิ่นเว้ยแล้วสิน้อยใจ
อือได้ดังตับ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 พี่น้องว่าตัวแม่ดัง
ดังตับตับตับอยู่ว่าสัน
อี
บ่รู้เรื่องรู้เล่าหยังข้อมูลผิดพลาดอีกแก
อืม
<laughs> พี่น้อง <laughs> มึง <laughs> มือใดกับพากันมายิ้มใส่แต่ผัก
ผักอะไร
เดี๋ยวอย่าอย่าอิจฉาเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแพทกับพี่จอยเพื่ออยู่จ้ะไม่ต้องอิจฉาเด้อ
โอ้เก็บเกลือจ้ะพ่อแม่พี่น้องเก็บเกลือกินเกลือพร้อม
เพื่อจ้ะเพื่อเพื่อ กินเพื่อยิ้มใส่เพื่อเพื่อทุกอย่างเลยจ้ะ
แต่ก็MADAM HED นี่กินเพื่อเก็บเกลือยังยังนักไปสั่งไปที่
หนักเลย หนักไปชนิดที่ว่าเพื่อเลยแหละ รู้เลยว่าเผื่อ
แกก็น้องนี่จัดหนักจัดเต็มจัดจนว่าโตเขียวแล้วพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
จัดหนักจัดเต็มจัดตัวเขียวจ้ะ
งามค่ะอวบเนาะพี่น้องเนาะ
มีลังคนเป็นนางที่อยู่เป็นแบบว่า
ฟินค่ะจ้ะ
ว่า
อวบฟินค่ะจ้ะ
เนาะ
สุดยอดเลยจ้ะ เด็ดฟินแห้ง
เดี๋ยวจักรชี่แบบตัว
จักจ้ะ นั่งก็อาจจะบ่ซ้ำเอื่อยแล้วนั่งลีลา <laughs> นั่งลีลา อืม เจ้าคือขากแท้ มึงนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งซอยกัน งามสุดยอดเลย
เดี๋ยวยังละอู้ยแม่นยัง
ฮะ
นี่ก็แม่นดงมันอยู่อู้ย บนต้นน่ะต้นบางแง่นึงมาจัดมัน
จ้าจ้าเดี๋ยวไปจัดจ้ะ เอาเอาเนี่ย
หมดแล้ว
อุ้ยเพิ่นผู้ลังคนห้องใส่แสดงว่าคักทั้งหนาพี่น้อง แสดงว่าคัก ถือว่าคักแล้วแหละ มันเพิ่นได้ห้องใส่ปานนั้น ปวดแล้วเพิ่นมา นี่อุ้ยต้นโตผูแล้วก็งามงาม กินได้ทั้งสองเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กรอบคักกรอบแน่ สุดยอดความกรอบเลยพุ่นนะ เด็ดเอาเด็ดเอา
พี่มาทางพี่
ไอ้
ย่า
ปาดเป็นดงเป็นดอนอีกแล้ว
ยังว่าจะเกี่ยวทางไหนก็ยังว่า แล
อู้ย้
วปวดแล้ว
ปาด
ตาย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 
พี่น้องเบิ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 ง
กลับบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าไผบอกว่าคักนี่ละ
โอ้ย คักคักคักเนาะ
เอ้ยปวดปวด
อุ้ย
โอ
พุ่น้น่ะพุ่นน่ะเบิงเบิงเบิง
ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าลืมเก็บใบนั่นเด้อต้นนั้นเด้อจะแม่นแล้วคักนั่น
ค่ะ มาถึงเป็นลักษณะ
แล้วคักโพดแล้วคักโพด
เจ้าสิบอกคนใด
ปาด
พ่อแม่เราโผล่มาโม่
โอ้ยง่าวไปหอดพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้เขาแถวปานนักเรียน
เฮ้ย
หันมาปลูกไฟเอาโลด
มามามา เดี๋ยวเคลียร์
เก็บประเทศ
เคลียร์พื้นที่ก่อน เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง อยากให้เห็นนำ มึงสิสิ สิดึงหญ้าออกให้ พี่นะ ป๊าดพี่น้องนี่แม่นแล้วเบิดเลยเด้อนี่นะ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่ เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ ป๊าดติโท แม่นเบิดเลย มันบ่แปลนเนาะพี่น้องเนาะ เราบ่ค่อยแปลนปานใด เต็มไปเบิดนี่แม่นเบิดอารมณ์โอ้ยจะแม่นข่อยอ่อนซ่อนงามหายงามขาดโอ้ย นี่ ตั้งกล้องกับบ่คักปานใด ตั้งกล้องบ่คักบ่
ก็ปลูกกระดอนง่ายบ่ได้
โอ้ยแล้วงามโพดเนาะ
เห็นผู้ชายก็จังสั่นแล้วได้ล่ะนี่
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
ไหลง่ายกันนี่
ตอดเพิ่นเรื่อยแหละ ต่อยเอาต่อยนิดๆหน่อยๆต่อยเอาพอมีแห้ง you know
ต่อยไปต่อยมากกันล่าว
<laughs>
ต่อยเลย
ลาวอย่างเดียว
หลาย
พุ่นนะเบิงเบิงเบิง เฮ้ยเสียดายแต่อัน หน่อไม้ปลอมแล้วแย่งซีนนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ก็สิเห็นอยู่ดอกมั้ง ว่าสิตั้งกล้องมันก็ตั้งบ่ได้มันแนมบ่เห็น
อย่าไปคิด อย่าไปฝัน เพราะว่าไม่มันลง
พูด สุดยอดอีหลีเลย ว่างหันก่อนคอยไปเก็บเขากระตา ต้องจัดระเบียบเพราะว่ากระตาเต็มแล้ว ว่าสิไปหาซื้อกระตาใหม่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อพี่น้อง มื้อใดก็ส่วนแต่อันเอื้อยเขาอันนี้นี่นกเด้อจ้ะเด้อขี่นกบ่เป็นหยัง เฮาก็เด็ดใบที่เพิ่นอันนี้ออก นกแล้วก็อยาก มาอยู่ มากินนำ ให้เพิ่นกิน
เป็นคนผัก ผักกันไม่อยู่
วายเอื้อยจ้า
ค่ะ
อันน้องดามานี่หาเวลาว่างมาหน่อยเด้อ
ว่า
มากินข้าวร่วมกัน เอื้อยหูบ่น้องคิดหยัง
ที่ไหนคะ
หมูกระทะ
นั่น
ผักโหม สุดยอดว่าจะว่า
ผักเลิศเลิศ
สะใส่เลยเนาะ
วายสะใจดีคักเลย
จัดนะคะจัด มาเด้อมาเด้อวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์มานะจ๊ะเฮามาจัดกันผักสดเฮาก็มี ผักหยังที่เฮามีเฮาก็เก็บสะออกมากิน
สะใส่หมู
หวาย เดี๋ยวจัดเต็มเลยจัดเต็มมาเด้อมาเด้อ
ค่ะค่ะ
ต้องมานะจัดให้น้องดาเขาหน่อย นั่งหังคิดฮอด เพิ่นเห็น
น้องน้องมาไกลพ่อแม่พี่น้องน้องมาไกลตรงว่าบ่ได้แต่พ่อแม่พี่น้องต้องไป
จัดให้น้องเต็มเต็ม
ตอดไปหยังกันพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหยอดน้ำใหม่ปลอมแม่
อ่อนซ่อนเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยจะแมนเพิ่นหัวแต่จะแมนเพิ่นใหญ่จ้ะ
มองนี่มองนี่นกนกนอน
บอก
สงสัยมองนกนอน มันมีห้อยแล้วขี่ใส่ ว่าเป็นหยังกินได้คือเก่า มาพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนบ่ เหล่าเอาเหล่าเอาข้าวเดียวนี่ สุดยอดอีหลีเลย
อู้ยบอกว่าถ้าได้ฮักกระดัด ว่าได้อันอันเด็ดกระฮักรัดน่ะ
ฮัก
จะแมนเพิ่นใจง่าย
ใจง่ายใจเสาะเปาะ
เฮ้ยฉันอยู่ใกล้ผู้ชายแล้วเป็นจังซี่
กอบแกบกอบแกบ
ตรวจอีหลี ป้าเขาเก็บแจกทั่วโรงงานเลยเนาะน้องเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าจ้าจัดเต็มเอ้ยเอ้ย
แจกเพิ่นเลย คักเลย แม่นเพิ่นคักหลาย อันทางผู้ชายนี่ก็มีตั้งแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆซะเด้เพิ่นน่ะคักซะเด้ซั่น
<laughs> เพิ่นอยู่ไก่ผู้ชายสั่นแล้ว
อุ้ย
เพิ่นก็ส่งมีหน้ามีนวล
คักก็ยังว่า
เอ้ยจะแม่นเจ้าคัก
จะเป็นเพิ่นอวบเพิ่นอัน
จะแม่นเจ้าคือข่อยก็เอื้อยข่อยเนาะพักก็ได้
นี่
<laughs>
เด็กก็น้องก็เห็นผู้ชายก็ส่งกระชุ่มกระชวยได้พ่อแม่พี่น้อง
ส่งกระซุ่มกระซวยอยู่เห็นว่าก็ได้
อุ้ยจัดไป
เขาเอิ่นอาหารตา
อาหารตาจาก นะ อุ้ยเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิเศร้าซ้ำนี้ละ
เอานึกว่าสิเก็บไปแจกหัวลุงอ่ะ
หล่นกระบุงแล้วพ่อแม่พี่น้องกันกระบุงนี่ก็เก็บได้ทั่วโรงงานแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า
มัน กระบุงนี้คือกินได้ทั่วโรงงาน
อืมคลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณหืลายๆที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้
อ ม
Enjoy Lifestyle in Denmark กับ Madam Head Mushroom สองพี่น้องที่ห้าปลาแตกทะเลซาพ่อแม่พี่น้องจ้า
ห้าทะเล ทะเลเดือดจ้ะ
ทะเลเดือดทะเลซาน้ำแตกน้ำแตกไว้
<laughs>
ไปและจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะมาดามค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้องขอเก็บต่อฟินฟินอีกจังหน่อยเด้อ
จ้า
เก๋จ๋าให้น้องเลือกเอาหยอดอวบๆเนี่ยจังหน่อยเด้อ
ไปหน่อย
เอ้ยขนผักเนี่ยเด้อขนผักเนี่ย เอาผักไปอันมันหล่นกระตาแล้วเอาผักน้องน่ะไปใส่ แน่อันกระตากระบุงเอื้อยแน่
กระบุงกระบุงแปดร้อยร้อยล้านของเหรียญพ่อแห้งแล้ว
พอแห้งแล้วบ่
ค่ะ
เดี๋ยวน้องสิยัดเอาดอกกันนะบ่เป็นหยัง ยัดเอายัดเอา
งัดเอาเด้อ
จ้ะ
หัวหัวสักหัวขวบ
เออ
โอ้ยเห็นผู้ชายไปแล้วผู้ชายพี่เด้อ
เอา
เห็นผู้ชายหาไปเจอผู้ชาย
แล่น ใส่ผู้ชาย
เฮ้ยคุณเราผู้ชาย
คุณ <laughs> จะแม่นลำคัก
ผู้ชายก็ได้หาไปเจอ
ไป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  เราไปหาหมองอันนี้พักพี่น้อง แล้วก็สิพี่พี่น้องจ๋าเก็บอีกจังหน่อยเด้อมันเสียดาย มันงามคักแหม กำลังอากาศดีๆลมดีๆ เก็บต่อจังหน่อยจ้ะ เก็บเก็บเก็บจ้ะเก็บ อืม มวนคักพี่น้องเอ้ยสองเอ่ยน้องเว้ากันอ้อมแอมอ้อมแอม มันละมวนเด้ นี่จ้ะ เบิ่งติล่ะ เด็ดมันขนาดเลย เบิ่งยอดยอดนี่เด้อ คุณนะ <laughs> กินหมูกระทะคือสิแสบค่ะ สิแสบสุดยอดละจ้ะ เดี๋ยวจัดกันเลยนี่เดี๋ยวจัด ขนาดทะเลก็มี ผักโหมก็มี มีเบิดสุผัก มีแต่ของปลาของฟรีจากธรรมชาติผักที่เฮาเก็บเองจากธรรมชาติ แซ่บพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปซื้อ ประหยัดเงิน บ่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทย ย่ามกลับไทยได้ <laughs> สุดยอดเลยจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า งามสุดยอดเลย อากาศก็เป็นใจมื้อนี้ สุดยอดไปเลย เบิ่งความงามของเพิ่นติล่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ Wild spinach เด้อจ้ะเด้ออันถ้าซื้อถ้าซื้อซื้อภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราผลมาขึ้นอยู่ทะเลจ้ะ แพทกับพี่จอยก็เลยเอิ้นไปละผักโหมทะเลผักหยังไปละ เป็นอุ่มเป็นอุ่มมันยาวไปหอดพุ่นละจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีริมทะเลไปเรื่อยมัน งามสุดยอดเลย นี่แหละเขาเอิ้นว่าสุดยอดความงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บเพิ่นจนบ่อยากหยุดได้อย่างนี้ เอ้ยเศร้าเก็บหน่อยยังเก็บต่ออยู่ เพลินจนหยุดไม่ได้จ้ะ ไปฝากอันเพื่อนนำเก็บไปถ้าให้ให้น้องนำเทิงว่าสิกินหมูกระทะก็เลยสิเก็บเพิ่มอีกจักหน่อยเทิงสิให้น้องเมื่อนำเทิง เทิงสิกินหมูกระทะจังสิแหม ย่านบ่พอฉันเด้ เทิงแต่ของกับพี่จอยนี่กินผักเก่งขนาดเลยพี่น้องจ้ะ ถอนหลากถอนโคตรแล้วขึ้นมาอย่างนั้นแหละมาดามเก็บเอาให้เบิด ถือเพิ่นแล้วก็เก็บเอาให้เบิด งามสุดยอดเลยเนาะ เลือกเอาเลย สวยเลือกได้เลย นี่แต่ยอดอวบๆ โอ้ย เหียจากมือคุณนะเต็มไปหอดผุนพี่น้อง เออเราเหียจากมือ ว่าสิเก็บตัวมือไม่คอยสิผ้ามาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ นี่จะแม่นเล่างามคักนี่อุ้ย ไปไปพ่อแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิได้มาเก็บใหม่อยู่ก็ลืมไป เนาะ เก็บเอาซ้ำว่าให้น้อง น้องสิมานี่เร็วๆนี่แหละกะ กินหมูกระทะซ้ำนั่นละจ้ะเพราะว่านี่มันยาวไปหอดพุ่นพุ่นน่ะเก็บบาทไปบ่พี่น้องแม่นเบิดเลยจ้ะนี่เขียวๆนี่ แม่นเพิ่นเบิดเลยจ้ะ ไปละ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ละพ่อแล้วเอ้ยเอ้ย เอา ไปถอนใส่รถเสียวกระตามาหับน้อง นี่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเราไปเอาเราไปเอากระตามาใส่กระตามาสั่นไปเอาถุงแล้วยางไปรถไปเอาถุงไปเอาถุงมาใส่ผัก มันหล่นกระตาเด้พ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> คลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าจะแม่นมีความสุขคักเลยอยู่น้ำดงอันนี้เบิ่งเบิ่งเก็บเหียซาเหียซ่ายสองเอ่ยน้อง ไปไปไปจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสวัสดีนะคะคุณพี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามึงมึงมึงจากไปด้วยผักมึงเนี่ยเปิดมากก็มีแต่ผักนี่นะนี่ นี่อุ้ยฟังเสียงเด็ดไปไปจ้ะอย่าเด็ดมั่นหลาย MADAM HED ไปไปไปรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อจ้ะเด้อ MADAM HED Mushroom Enjoy Lifestyle Denmark จากกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแพทกับพี่จอยเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะ